ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก ปวดบางทีปวดร้องไห้อะ
ปวดหลัง
ปวด
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขา
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก
ค่ะ
ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ
กิน
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
ดีโบเน่นะครับตัวนี้ครับ ช่วยผมหายเจ็บหายปวดเลยนะครับ ดีโบเน่เป็นตัวช่วยเรื่องกระดูกและข้อนะครับผมสามารถพยักรุณการันตีว่าดีจริงๆครับ
ผลิตภัณฑ์ดีบูนมีจำหน่ายมาแล้วกว่า สิบ ปีค่ะ การันตีด้วยยอดขายกว่าล้านกล่อง ผ่านการรับรองจากอย.ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ดีบูนเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีสเตียรอยด์ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรามี สอง แบบนะคะ กล่องแรกก็คือแบบผงค่ะ และกล่องที่สองก็คือแบบแคปซูลนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาดังกล่าวที่ว่ามาแล้วนะคะ ก็จะแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการทานแบบผงก่อนนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันแรกค่ะ และเมื่ออาการดีขึ้นแล้วเราก็จะแนะนำให้บำรุงและฟื้นฟูต่อเนื่องกันเลยนะคะ ด้วยดีบูนแบบแคปซูลค่ะสำหรับส่วนผสมในดีบูนนะคะ ทั้งสองชุดนี้ส่วนประกอบที่สำคัญมีดังนี้ค่ะ คอลลาเจนเปปไทด์จากปลาทะเล แคลเซียมอะมิโนแอซิดคีเลต ผงกระดูกอ่อนปลาฉลาม เบต้ากลูแคนจากยีสต์ กรดแอสคอร์บิก สารสกัดจากเปลือกสน วิตามิน ดี สาม สำหรับดีบูนะคะจะมีใบรับอนุญาตนะคะ คือเลขที่อย.ตามข้างกล่องตรงนี้นะคะ และสิ่งที่จะทำให้ทุกท่านได้เชื่อมั่นนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานี้ที่จะสามารถทำให้ท่านใช้ได้ผลได้จริงๆ ก็คือประสบการณ์ของผู้ใช้ที่ท่านจะได้ชมหลังจากนี้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
คุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบแปด
หกสิบแปดเนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
อ๋อขายส่ง
ขายส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆ
แข็งแรง
ต้องยกของยกอะไรนะครับ
แล้วก็ไปอุบัติเหตุมาสามปี
อ๋อแสแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
อ่ารถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ
ฮะ
มัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่า
ก็เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
หลายหลักแสนใช่ไหมครับ
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดโอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษา
กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
คุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
นะแต่มามากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
อ๋อ ครับ มีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้น
อ่า
นะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู
อ่า
นะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัดนะ
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วเพราะว่าไปไม่ไหว
ครับ
แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไง
ครับตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้อ่ะที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับ
เออ
เพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซองเออเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นกินอะไรเขาก็ถามงี้แม่บอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ <laughs> ครับดีบูล
ว่าสั่งเขามากินเออเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
อืม ครับ
เสร็จแล้ว ก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออ เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้เงี้ย
อืมครับแสดงว่าคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่อ่าซองที่สอง
แล้วป้าก็ อืม
อาการเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นอ่ะเดินไปก็ปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปไปได้เลยไปไปลงเดินสบายเลยเออเดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
อ่า อ่าอ่า ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่ที่สินค้าดีบูนนี่มันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
อ่าอ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหมเออเราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ครับ ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ อ่าคุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
<laughs> ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับคุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตรงนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงก็พูดงั้นเออก็ใช่สิ
โอ้โหมันตายแล้วเกิดใหม่เลยต้องใช้คำพูดแบบนั้นเลยเนาะ
ใช่อะสิ
โอ้ผมขนลุกเลยนะครับเนี่ย
แล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปคนอื่นก็ เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
อืมเป็นเองใช่ แฟนยังบอกเออเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับ โอ้โหนะฮะ คุณป้าอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้คุณป้าอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เคยซื้อพวกอะไรนะเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เคยอะไรที่เขาเขาว่าใส่น้ำแล้วเป็นไอ้นั่นอะที่มันเหม็นขาคอลลาเจนโอ้โหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนัก
คอลลาเจนเหรอครับ <laughs> เหรอครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูนไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับอืมอ่านะครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะฮะ
อืมการันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนน่ะใครน่ะดีบูนดีที่สุดจริงๆ
ครับ ครับ ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
อืมตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยรับรองเนี่ย
นะครับอันนี้ชนิดผงนะครับ
รับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลย ขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ยแกหายเลยแกบอกโอ้ย
<laughs> ครับ
ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณลุกคุณป้าลุกลุกลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้เขาเห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับ แนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลย
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะฮะ
ผมเอ่อเรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ เกษียณมาประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีตอนนี้ก็อายุแปดสิบกว่าปีค่ะ
แปด แปดแปดแปดสิบห้าแปดสิบหกเนาะ
เดี๋ยวนะคะได้ข่าวว่าคุณลุงเป็น นักแสดงด้วย
นะ แสดง
ค่ะ
หลายหลาย
หลายหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
หลายเรื่อง พระนเรศวร
พระนเรศวรอ๋อแล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
เป็นเจ้าเมืองคลัง มี มีครับมีไอ้เรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ
อ่า
เวลา
เป็นยังไงคะ
เดินนี่
ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
รู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงกระดังก็แกแกขึ้นขึ้น
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอารักษาแบบ ใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายหนังเราก็
อ๋อ ใส่สนับเข่าตัวนี้
มี มี มีตัวนี้ใส่สนับเข่า
อืม ค่ะ
ใส่
ใส่ตัวนี้อยู่อ๋อค่ะ
ใส่ตัวนี้ ใส่รัด
ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย
ใส่วิธีรัดเวลาเนี่ย
ถ่าย อืมค่ะ
รัดสะโพกเวลาล้มเวลาอะไรต่ออะไรก็
ค่ะ
ให้ช่วยได้แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วทำไมไม่ได้ใช้ล่ะคะ
ก็
มาเจอตอนนี้ทานอะไรคะถึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้ว
มามาจะ มา มา มาทานมาทาน
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนฮะ
อ่า
เออ
ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าเออมันการมูฟการ การเดินการอะไร ไม่ไม่ เรียกว่า มีที่ปวดไม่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 ปวด
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่า
เดิน เดินเดินได้ก่อนนี้ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินเดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลยอืม
เดินได้เดินเดินได้
มีความสุขแล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ยทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่สองแล้ว
เข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมาก
อ๋อแต่รู้รู้ รู้ผลประมาณ ทานได้ประมาณสิบวันปกติ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันจะไม่มีไม่มี
ไม่มีแรงแต่ก่อนพอกินไปได้สองอาทิตย์นี้เช้าลุกขึ้นได้ดีเลยอ๋อค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เพื่อฟื้นฟู
ไม่มีแรง ครับครับ ครับครับ ครับครับครับยังยัง
อ่าค่ะ
ยังทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องตัวนี้ดีมากๆเลยถ้าสมมุติว่าคุณลุงให้ให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะ
ผมให้เต็มร้อยเลย
โอ้ให้เต็มร้อยเลยนะคะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ให้เต็มร้อยเพราะ ผมทาน มาหลายหลาย
ทานมาหลายหลายขนาดตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้
หลายขนาดแล้ว มันไม่ได้นะ
walker แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้าอ๋อนะคะ
มันต้อง ไป ไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระได ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองก็
ขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไปตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้ว
ตายขึ้นได้สบาย ไปคนเดียวเจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
โอ้ทิ้งไม้เท้าได้เลย
<laughs> ทิ้งไม้เท้าเรา
เราก็มาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่ทานดีบูนนะคะแล้วก็อาการดีขึ้นนะคะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กค่ะรบกวนพี่ติ๊กแนะนำชื่อกับเพื่อนๆเรานิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขันสามตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
ค่ะ
จังหวัดปทุมธานี
อ่าพี่ติ๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบแล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะ
นะคะ ค่ะ
คือมันถึงวัยอะเนาะ
อือหือ ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่า มันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญคือเอ่อเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อก
ค่ะ อ่าเริ่มมีอาการนิ้วล็อกค่ะเป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ย
มีอาการนิ้วล็อกคือ นิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด
ค่ะ
ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ย คือมันจะ ปวด ปวดบางทีปวด ร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยช่วยง้าง
อ๋อ อ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อต้องให้ลูกมาช่วยง้าง
ให้ลูกมาช่วยง้าง
แล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้
เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะเรายังว่าแม่แบบแม่เวอร์อะ
ค่ะ อ๋อเป็นเองเลยรู้เลย
มามาเป็นเป็นเองเลยรู้ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆยังแบบ
ค่ะ อืม
เสียใจ
<laughs> เสียใจที่เคยว่าคุณแม่ไว้โอเคนะคะก็ทีนี้อย่างนี้ค่ะแล้วทำไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบูนคะ
ใช่ คุณณชาลีเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีเราก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็
ค่ะ อ่าฮะ
ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กิน
ค่ะอืม
แต่นี้มัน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 ปวดมากอะค่ะมันมันมันเป็นมันเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
เขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลย
ค่ะ
กินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วก็
อ่า แล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะ
ตัด ทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ
หายไปตอนไหน
ไม่รู้
อ่า
หายไปตอนไหนไม่รู้
หายไปตอนไหนซองแรกเป็นยังไงอะความรู้สึกตอนแรกก่อน
ไม่ ซองซองแรกพอก็ฉีกซองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกอะนะคะ
ค่ะชงกับน้ำอะไรเนาะ
ดื่มไปชงกับน้ำเย็นพี่ชงน้ำเย็น
อ่าชงกับน้ำเย็นค่ะ
ก็บอกชงน้ำเย็นแล้วก็เราก็ ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันฟู่มันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะเนาะ
อ่า
เออกลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สักสองวันสามวันอะ
ค่ะ
การที่ เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อาการก๊อบแก๊บมัน
มันหายไป
มันมันหายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าฮะ
ขับรถได้นานขึ้น
ขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่ล่ะคะ
อ่ามันไม่ใช่ นิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมัน มัน เวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวด
อ่า
มันไม่ปวด
มันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวด
มันยังล็อกอยู่มันไม่ปวดมันไม่ปวด
อืม
มันดีขึ้น
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
พี่ทานไปสองกล่อง
สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
สองกล่อง ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เพียงแค่สองกล่องวิเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
สองกล่อง ค่ะก็เรียกว่าขอบคุณขอบคุณดีบุญ
แล้ว อือหือ ขอบคุณดีบูนแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบูนมากๆเลยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะรู้สึกประทับใจ
มีอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนำเขายังไงอะคะพี่
คือพี่ติ๊กเองอะนะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆ ให้ให้ลองพิสูจน์ ให้ลองพิสูจน์นะ
ค่ะ ค่ะ
บอกไปก็อาจจะไม่เชื่อ เรายังไงคือเราก็ต้อง
ลองกินเองกับตัวเอง
ทานเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเอง ซึ่ง ตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ผลมันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ค่ะ
เนาะโอเคค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดผงนะคะ แล้วเห็นผลนะคะกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วล็อกนะคะ ทานเพียงแค่สองสับสองกล่องเท่านั้นเองนะคะ ก็รู้สึกอาการนิ้วล็อกเนี่ยหายไปนะคะ ส่วนข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะ
ค่ะ
ที่เคยมีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยทานเพียงแค่ สองสาม วันแรกก็ดีขึ้นมากๆแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้ทุกท่านนะคะ มาชมพี่ติ๊กนะคะ ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูด้วยนะคะ ดูกันเลยว่าเราทานกันจริงๆพี่ติ๊กทานจริงๆนะคะ อันนี้คือถ้าสังเกตดูกล่องเราจะเป็นซีลอยู่นะคะ แล้วก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะ นะคะ อันนี้ค่ะ โอเค แกะออกมานะคะ ด้านในก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้าซองนะคะ ก็ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะนะคะ น้ำประมาณแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะ น้ำก็จะออกสีเหลืองๆ ผงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ ก็จะหอมๆ
เหมือนดิน หอมค่ะ
ละลายน้ำง่ายค่ะ แล้วก็ทานง่ายนะคะ อ่า หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ อร่อยนะคะ แล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ
อร่อย
มั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะ ข้อเสื่อมนะคะ อาการนิ้วล็อกเนาะ อาการปวดหลังนะคะ ปวดคอบ่าไหล่นะคะ กระดูกทับเส้นนะคะ ทานดีบูนได้เลย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากประสบการณ์ของลูกค้าที่ใช้จริงค่ะ เป็นตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่หน้าม้าค่ะ เนื่องจากดีบูนนะคะ มีจำหน่ายมาแล้วกว่า สิบ ปีค่ะ มีผู้ใช้ทั่วประเทศ พิเศษตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับดีบูนชุด สาม กล่อง โทรมาตอนนี้ได้รับสิทธินัดค่ะ โทรมาหาทรายโดยตรงที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า อาการที่เป็นอยู่อย่าปล่อยให้สายเกินแก้ ผลิตภัณฑ์ดีบูนช่วยท่านได้ค่ะ ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนค่ะ
เคยได้ยินว่าพี่สามารถเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกัน
อืมก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่า
ค่ะ
เพราะสมัยเราเป็นนักมวยเนี่ยคือเราฝึกหนักก็จนมีเพื่อนเขาแนะนำให้ให้เรามารู้จักตัวเนี้ยฮะ
อ๋อนี่ฉีกเลยดีโมเน่อ๋อฉีกเลย
ดีบูเน่เนี่ย ฮะอันเนี้ยเราเราก็กินฮะเราก็เริ่มลองกินดู
รู้สึกว่าความเสียวความเจ็บแป๊บๆหรือมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลานะคะ
อืม
ก็คือหมดไป
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยได้ยินละ
เห็นผลแบบว่าชัดเจนจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่คะนานไหม
ผมว่าสองอาทิตย์ขึ้นนะ
อยากมีสุขภาพที่ดีแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลย จนไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือว่าแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ อยากมีสุขภาพดีต้องรีบโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะคะ